นายแก้วนั้นทูลแก้ฝันว่าที่พระลอฝันว่าพระจันทร์ สองดวง ส่องแสงงามอยู่ในท้องฟ้า พระลอได้พระจันทร์ทั้งสองมาชูชมนั้น พระลอจะได้เสวยสุขกับสองพระน้องนาง ผู้มีพักงาม ดังดอกบัว นายขวัญก็ทูลแก้ฝันว่า ความฝันของพระลอนั้น เหมือนนางเทพธิดา นำพระจันทร์มาทูลไว้เหนือเกล้า ก็คือว่าพระลอจะได้ลาภ คือได้สองพระนางมาเชยชม พระลอจะได้เสวยสุขกับสองพระน้องนางในไม่ช้านี้แล้ว เมื่อสองพี่เลี้ยง ได้ทูลแก้ฝันอันเป็นสุภนิมิต พระลอก็ค่อยคลี่คลายสบายพระทัย ชมคำทำนายฝันของสองพี่เลี้ยง แล้วก็ให้รู้สึก ประหนึ่งว่า สองน้องนาง ผู้ชวีงาม ได้มากล่อมให้พระองค์สบายพระทัย สงสารดอกไม้งามทั้งสอง คือพระเพื่อนพระแพง ประทับอยู่ณตำหนักแท่นบรรทม ทรงรู้สึก เปล่าเปลี่ยวอ้างว้าง ก่อนทั้งสองกอดพระทรวงร่ำไห้ไม่หยุดหย่อน เพราะช้านานแล้ว ชู้รักก็ยังมิได้มาถึง ได้ครุ่นคิดอยู่หลายประการ ก็ไม่ได้ลุล่วงไปได้ ได้แต่ สั่นพระเศียร พระพักตร์ก็เศร้าหมอง ทรงคร่ำครวญและพิศวงว่าเหตุใดพระลอจึงยังมาไม่ถึง เฝ้าร่ำไห้หาพระลอจนนับครั้งไม่ถ้วน อาบแต่น้ำตาด้วยความโศก พระนางลำพันกับพี่เลี้ยงว่า ถ้าความปรารถนาของน้อง มีอันเป็นต้องแคล้วคลาดไม่ได้สบ กับพระลอผู้เป็นที่รัก พรุ่งนี้น้องจะขอลาตาย พระพี่เลี้ยงทั้งสองถวายบังคมแล้วก็กล่าวปลอบประโลมพระทัย สองพระราชธิดาว่า น้องทั้งสองของพี่ เวลานี้ยังไม่พ้นกำหนด ที่ว่าพระลอจะมาถึง ขอให้พระน้องนาง จงอดพระทัยรออีกสักหน่อยเถิด อีกไม่นานหรอกพระลอก็คงจะมาหาพระน้องนางเป็นแม่นมั่น พระน้องทั้งสองอย่าได้ทรงวิตกเพราะความรักเลย ถ้าไม่เป็น วันนี้ก็คงเป็นวันพรุ่งนี้ พระลอจะเสด็จมายังที่สวนขวัญนี่เป็นแน่ สองพระธิดารับสั่งถาแล้วถามว่า พี่ทั้งสองรู้ได้อย่างไร มีใครนำข่าวพระลอมาบอกหรือ พี่บอกให้น้องรู้เร็วเข้าเถิด ท่านท้าวเสด็จมาแล้วจริงหรือ สองพี่เลี้ยงประนมมือทูลว่า พระรูปทอง อันอยู่ณเกล้าทั้งสองของพี่ ที่พี่รู้นั้น ก็โดยผู้เฒ่าศักดิ์สิทธิ์ได้สอนให้พี่รู้จัก ลางที่ นกแสดง ว่าจะเป็น คุณโทษประการใด ต่อไปนี้พระรูปทองทั้งสอง ก็ยังมีแต่ความเกษมสุขในไม่ช้านี้แล้ว ใจของข้าทั้งสองรู้สึกชื่นชม ราวกับว่า เจ้าช้างรูปงาม ได้มาอิงแอบพระน้องทั้งสอง เห็นประจักษ์อยู่แก่ตาของข้าแล้ว พระนางทั้งสองได้ฟังพระพี่เลี้ยงทูลก็พอพระทัย กล่าวว่า คำของสองพี่เลี้ยงนี่น่าขอบใจนัก ควรจะวางไว้ที่กลางกระหม่อม แล้วพระพี่เลี้ยงทั้งสอง ได้มี คุณแก่พระนางเสมอแผ่นฟ้า พระนางทั้งสองก็คิดอยู่ที่จะตอบแทนคุณพระพี่เลี้ยงทั้งสองต่อไป ก็ทรงรับสั่งว่า พี่ทั้งสองได้เลี้ยงน้องมาแต่น้อย คุณของพี่มีมากเหลือที่จะกล่าว บัดนี้พี่ทั้งสอง ยังได้ช่วยให้น้องทั้งสอง ได้พบพระลอสมปรารถนา คุณของพี่ที่มีต่อน้อง เป็นที่ยิ่ง ครั้นได้ฟังคำไพเราะเป็นที่ชื่นใจแล้ว สองพระพี่เลี้ยง ก็ประโลมใจสองพระนางว่า พระรูปทองของพี่ อย่าได้มีความวิตกไปเลย เชิญบรรทมเสียเป็นสุข อีกไม่นานแล้วพระรอก็จะมาหาแม่ ผู้อยู่ณเกล้าของพี่ พระน้องอย่าได้มีความหม่นหมองพระทัยเลย จงบรรทม รอท่านพระลอเถิด ข้าทั้งสองจะขับเพลงกล่อมให้บรรทม สองพระนางก็เข้าที่บรรทม สองพระพี่เลี้ยง กอดพระบาทพระนางทั้งสองและก็ทูลว่า จะนอนให้หลับเสียเถิดพระน้องเอ๋ย พี่ทั้งสองจะขับเพลงกล่อมถวาย อันพระแท่นบรรทมนี้ งามอร่ามด้วยทอง แกมแก้ว ฟูกปูลาด ด้วยแพร หมอนปักประดับด้วยแก้วงดงาม มีพร้อมหมอนอิงหมอนหนุน บนเพดานห้อง ก็ประดับไปด้วยดวงดาวสะสวย มุ้งและม่านก็บรรจงจัดไว้ กลางกั้นพระน้องนาง เชิญสองพระน้องพี่ บรรทมให้หลับเถิด ขวัญเอ๋ยขวัญอ่อน แม่อย่าปารมร้อนพระทัย พระลอจะมาหาพระน้องในไม่ช้านี้แล้ว สองแม่อย่าได้เป็นทุกข์ไปเลย จงรอสักหน่อยเถิด พระลอจะเสด็จมาเชยชมอยู่ในไม่ช้านี้แล้ว ลมเอ๋ยลม จงพัดไปหาเท้าเธอ และทูลเชิญให้มาที่นี่หน่อยเถิด จงพัดไปหาเท้าเธอเดี๋ยวนี้แหละ ข้าขออ้อนวอน เทพลักษ์ พฤกษเทวา และเทพ พยบดี จงช่วยกันเร่งพระลอให้มาเร็วๆเถิด ดวงเดือนและดวงดาว ที่ดาดอยู่ในท้องฟ้า จงเป็นเหมือนใต้ ช่วยส่องให้เห็นทางที่ท่านจะเสด็จมาด้วยเถิด สองพระน้องนางทรงฟังพระพี่เลี้ยงทั้งสองขับเพลง ว่าพระลอจะเสด็จมาก็ให้รู้สึกไพเราะโสด เป็นที่ชื่นชมในพระทัย ทรงฟังเสียงอันเสนาะของสองพระพี่เลี้ยง จนหลับไปทั้งสององค์ ครั้นสองพระธิดาหลับแล้ว พระพี่เลี้ยง ผู้ขับเพลงถวาย ก็ม้อยหลับไปดุจเดียวกัน ลำดับนั้น ทั้งสี่นาง ก็ฝันเห็นเป็นน่าอัศจรรย์ เรื่องที่ฝันนั้น ยังติดอยู่ในใจ มีความชื่นชม จนตกใจตื่น พระเพื่อน จำความฝันได้ จึงได้เล่าให้ฟังว่า ข้าฝัน ว่าได้ดอกฟ้ามาถือไว้ในมือ ดอกไม้นั้นหอมและงามหาที่เปรียบไม่ได้ เป็นดอกไม้งามประจำโลก ในฝันว่าข้าได้ทัดเอาไว้ ที่ผม และก็ ทัดให้แก่พระแพงด้วย พระแพงก็นอน แนบชิดอยู่กับพระเพื่อน ได้ฟังฝัน ก็มีความยินดีเหลือที่จะกล่าว และนางก็ได้กล่าวเล่าความฝันของนางบ้าง ข้าน่ะฝันว่าพระอาทิตย์ลอยมา เป็นปิ่น ปักอยู่กลางศีรษะ และข้าก็ได้เอาพระจันทร์มาส่องหน้าต่างแว่นแก้ว และก็ได้เอาดวงดาว มาประดับแซมผม สองพี่เลี้ยงชื่นชม ความฝัน ของสองพระธิดาและก็ทูลว่า ทั้งสองพระองค์จะได้สมปรารถนา จะมีลาภใหญ่ยิ่ง และคงจะได้สรงน้ำอภิเษก เป็นนางพญาของพระลอ ผู้เป็นยอดแห่งโลก รุ่งเรืองในยศ และลาภ จึงจะได้พระลอรูปงามมาเคียงข้าง พระพี่น้อง ทั้งสองนี้เป็นแน่ สองพระธิดารับสั่งว่า ขอให้สมพร ดังที่พี่เลี้ยงกล่าวนั้นเถิด ได้ฟังคำแล้ว ก็ได้ทำนายฝันถวายไป นางรื่นทูลแก้ฝันว่า ที่ฝันว่าเอาดาวมาประดับรอบพระเศียร หรือฝันว่า งูมาพันพระองค์ ก็จะกลืนกินพระนางนั้น เป็นนิมิตว่าพระลอ จะเสด็จมาหาพระนางทั้งสองเป็นแน่แท้ ส่วนนางโรยก็ได้ทำนายความฝันว่าที่ฝันว่าได้ขึ้นไปอยู่ในสวรรค์ และทั้งสององค์ได้เสวยเบญจรงค์ร่วมกันนั้น จะเป็นนิมิตว่าพรุ่งนี้ พระลอจะมาหานางทั้งสองเป็นแน่ ครั้นได้แก้ฝันเป็นที่พอใจแล้ว ก็พอดีไปเวลารุ่งเช้า ดวงตะวัน ก็ขึ้นเรื่อฟ้า พระพี่น้องทั้งสองก็ได้คอยอยู่จนรุ่งเช้า แต่รู้สึกนานตั้งพันปี บัดนี้ นกดูว่าว นกกระทา และโพระดก ก็ส่งเสียงร้อง นกโคกม้ามองหากัน ไก่ก็ขัน ได้ยินเสียงนกร้องแจ้วแจ้ว นางคิดว่าพอรุ่งสางสางก็จะไปหาพระลอณสวนหลวง พระจันทร์ส่องแสงลับฟ้าไปแล้ว ดวงตะวันก็ขึ้นสู่ท้องฟ้า นกกระไน กับ นกลาง บินโผผินขึ้นไปจับที่ยอดไม้ บอกข่าวว่า พระลอ เสด็จมาแล้ว ส่วนกาก็ร้องบอกข่าวเช่นกัน พี่เลี้ยงทั้งสอง เห็นลางบอกเหตุเช่นนั้นก็ดีใจ ยกมือขึ้น บังคมสองราชธิดา แล้วก็ทูลว่า นกได้บอกลางดีให้เห็นกับตาแล้ว คงจะได้พบพระลอเป็นแน่ ทูลหัวของพี่เอ๋ย สองพระนางได้ฟังและก็ชื่นพระทัย รับสั่งว่า พี่ทั้งสอง ไปให้พระลอ พบเร็วๆเขาเถอะ อย่ามัวชักช้าอยู่เลย พี่เลี้ยงทั้งสอง ผู้เคย อยู่ในวงการมายา แต่งเนื้อแต่งตัวสะสวย แล้วก็ลาสองพระธิดามาขึ้นช้าง เพื่อที่จะไปยังสวนหลวง ฝ่ายพระลอพอถึงเวลาเช้า ก็ไปรับสั่งกับคนเฝ้าสวนว่า ถ้ามีใครมาถามว่า มีใครมาอาศัยอยู่ในสวนบ้าง ก็จงบอกให้เขารู้ว่า มี ชาวบ้านนอกสองคน กับพราหมณ์คนหนึ่งรวมเป็นสาม เดินทางมาด้วยกัน ว่าจะมาเที่ยวชมป่า และมีอาการถอนใจ ก็แสดงว่า คิดถึงใครสักคนหนึ่ง พอรุ่งเช้าได้ออกจากที่พักไปแล้ว เพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นี้เอง พระลอสั่งแก่คนเฝ้าสวนดังนี้ แล้วก็เสด็จไปจากที่ประทับ สองในแก้วในขวัญ ซึ่งคอยดูเหตุการณ์ อยู่ด้านหลังมาถึงพอดี เห็นสองนาง นั่งช้างตามกันมา แล้วก็ลงจากช้างเข้ามายังสวนหลวง พอพบคนเฝ้าสวนก็ถามว่า มีใครเข้ามาในสวนบ้างหรือเปล่า คนเฝ้าก็ตอบไปตามที่พระลอสั่ง สองนางคิดดูแล้วก็ถามว่าที่สูเห็นนั้น บอกมาสิว่า คนนั้นเป็นคนแก่หรือคนหนุ่ม อายุสักปูนใด หน้าตาเป็นอย่างไร คนเฝ้าก็ตอบว่า เรื่องมนุษย์นั้นอย่ามาเปรียบเลย ถึงเทวดา ก็สวยสู้ไม่ได้ เป็นคนหนุ่ม รูปร่างงามนักหนา ทั้งพราหมณ์ และผู้ที่มาด้วยทั้งสองคน ก็งามน่ารักจริงๆหาใครมาเทียบได้ เทียบกันไม่ได้หรอก สองนางได้ฟังก็โมโหตัวเองรู้สึกเจ็บใจ ที่มัวแต่แต่งตัวชักช้า ถ้ามาเร็วกว่านี้สักหน่อย ก็คงจะไม่มีข้อสงสัยอันใดเลย สองนางรู้สึกเสียใจ และห้อยสร้อยเศร้า รู้ตัวว่าช้าไปหน่อยหนึ่งเสียดายแท้ๆ จึงพูดกับคนเฝ้าสวนว่า ทำอย่างไรเราจะได้เห็นหน้าคนผู้นั้นบอกมาสิ เราจะให้ลาภ คงจะบุญมาถึงแน่แล้ว ไม่ใช่คนอื่นหรอก คงจะเป็นเจ้า ล่า และก็สองพี่เลี้ยงน่ะเป็นแน่ เที่ยวเดินตามดูจนตาแห้ง ก็เห็นคนรูปร่างสะสวย เดินตามอยู่แต่ไกลๆหันไปพูดกับคนสวนว่านี่มาดูทางนี้สิ ที่สูบอกกับเราเมื่อครู่นี้น่ะ คนที่เราเห็นน่ะอยู่โน่นใช่ไหมนั่น เขาก็บอกว่าใช่แล้ว คนที่เห็นนู่นแหละ คือเพื่อนของเจ้าพราหมณ์แน่แล้ว นางงาม ผู้คล่องแคล่วทั้งสอง ก็พากันแอบเข้าไปจนใกล้ไม่ให้คนทั้งสองเห็นตัว แล้วก็พูดกันว่า ทีนี้ก็ คงจะง่ายหรอกนะ เป็นลาภของเราและดีใจจริงๆ ทั้งสองคนจึงลงไปแอบอยู่ในสระ คอยลอบดูคนทั้งสองไม่ให้คนทั้งสองเห็นตัว พี่เลี้ยงสองนายก็เดินเลียบเข้ามา พอจวนจะถึงที่นางทั้งสองแอบอยู่ในน้ำในสระ ก็ คอย ไปอย่างช้าๆคอยเดินเยื้องกลายไปทางสวน ที่เป็นที่ประพาส ของพระเพื่อนพระแพง แล้วก็พูดกันว่าเมื่อกี้เห็นคนเดินอยู่เดี๋ยวนี้หายไปไหนเสียแล้ว มองหาไม่เห็น แปลกและน่าขันจริงๆ ที่มองอยู่ทุกแห่งแล้วก็ไม่พบ สองนายก็พากันลงในสระ พอดีไปปะทะกันเข้ากับนางทั้งสอง ทั้งสี่ก็เลยหัวเราะและก็ยิ้มเข้าหากัน ด้วยนางทั้งสองนั้น ก็จะให้สองนายเข้ามาอยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว ก็จึงถามว่า นายทั้งสองมาตั้งแต่บ้านเมืองไหน บังอาจลงมาอาบน้ำในสระของพระธิดา ไม่มีความเกรงกลัวเลย จงขึ้นไปเสียเดี๋ยวนี้ ไม่เช่นนั้น จะมีเรื่อง นายแก้วนายขวัญก็ตอบว่าเอาเถิด พี่จะขึ้นอย่าได้ขับไล่เลย พี่นี้เดินทางมาแต่เมืองไกล เห็นสระน่าเพลิดเพลิน ก็ใคร่ที่จะชม พี่หารู้ไหมว่านี่เป็นสระหลวง อย่าเพิ่งคุกคามว่าเลย น้องคนสวยของพี่ พี่มาถึงสวนแห่งนี้ ก็ไม่เคยเห็นคนเฝ้าสวนเลยสักคนเดียว พบสระมีน้ำน่าสนุก จึงได้ลงอาบชำระกาย ไม่คิดว่าเจ้าของมี แล้วว่าให้พี่ต้องอับอาย พี่จะขอลาแม่สาวอันน่ารักทั้งสอง ขืนอยู่ก็จะได้รับความอายกว่านี้ เกิดมาเป็นผู้ชาย ถูกผู้หญิงผลักไสดังนี้มันน่าน้อยใจ เพราะไม่เห็น นางทั้งสอง ดอกจริงๆ จึงได้ลงมาเล่นน้ำเนี่ย นางทั้งสองก็ตอบว่า พี่ขุนนี่ก็ช่างโกรธมากมายไปได้ พูดผิดไปครั้งเดียวก็ตัดพ้อซะตั้งพันหน น้องก็ว่าชายไม่ดีมันจะหลงเข้ามา จึงได้ว่ากล่าวอย่างนี้ ได้ทำผิดไปแล้ว เพราะไม่เคยเห็นอย่างนี้ ขอสมาให้น้องเสียเถิด นายแก้วนายขวัญก็ตอบว่า แม่ผู้ใจบุญของพี่เอ๋ย ถ้าพี่เห็นนางทั้งสอง แล้วยังขืนมาลงเล่นอาบน้ำเช่นนี้ มันก็ควรจะมีผิดอยู่ แต่นี่ก็ไม่ได้เห็น แล้วมิตั้งใจจะให้นางทั้งสองโกรธ แม้เท่าเส้นผม พี่ได้ฟังคำของนาง เปรียบเสมือนได้กินน้ำทิพย์ มีความชื่นใจ สิ่งที่พี่กล่าวนี้ หากไม่เป็นที่ถูกใจนาง ก็ขอจงได้อดออม อย่าถือโทษโกรธเราเลย นางทั้งสองก็ตอบว่า พี่ขุนจะอาบน้ำก็อาบเถิด อาบเสียในสระนี่แหละ ให้คลายร้อน จะได้ขัดสีเหงื่อใคร เผ้าผมให้หมดจด จะเก็บฝักบัวปอกเปลือก รับประทานไปพลาง ด้วยก็ได้